รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรหมอจุ้มจิ้ม ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีรายการสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปมีสุขภาพที่ดี อย่างวันนี้เช่นกันค่ะคุณผู้ชมคะก็มีตัวอย่างนะคะ กรณีศึกษามานำเสนอนะคะ ในผู้ป่วยหลายท่านด้วยกันค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันค่ะ ช่วงสุขภาพดีฉลาดคิด สนับสนุนโดย ไวทาลีน ผลิตภัณฑ์องค์รวมเสริมสร้างซ่อมแซมอวัยวะให้แข็งแรงทั้งตัว
ค่ะ ก็มาถึงช่วงถามตอบกันบ้างนะคะ ซึ่งหมอก็เลือกคำถามที่น่าสนใจที่ท่านผู้ชมถามกันมาจากทั้งแฟนเพจ อีเมล แล้วก็ทางโทรศัพท์มานะคะ ก็เดี๋ยวจะเลือกมาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ ก็คือลูกชายอายุเจ็ดขวบครึ่ง ตอนนี้เป็นออทิสติก และคุณแม่กลุ้มใจมากเลย ตรงที่เขายังพูดไม่ได้เลยค่ะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวหมอให้อาจารย์ประสิทธิ์กับอาจารย์พันธิพาช่วยตอบคำถามนี้นะคะ
คือโรคออทิสติกหรือเรียก autistic disorder เนี่ยนะครับก็เป็นเป็น ก็เรียกเป็นเป็นเป็นกลุ่มหรือเป็นโรคที่เกิดจากการที่มันมีความบกพร่อง ทางพัฒนาการของเด็กนะฮะ หรือว่าที่เราทางสมองเนี่ยนะก็เป็นโรคที่เราเราเราพบ จะพบได้ในในในเด็กผู้ชายเป็นส่วนใหญ่นะฮะแต่เด็กผู้หญิงก็มีได้นะแต่ถ้าพบในเด็กผู้หญิงเนี่ยมันจะรุนแรงกว่าเด็กผู้ชายเยอะ เราพบพบในเด็กผู้ชายต่อเด็กผู้หญิงสามต่อหนึ่งนะฮะ ถ้าเด็กผู้หญิงถ้าเป็นแล้วก็รุนแรงมากออทิสติกเนี่ยมันก็สาเหตุจริงๆเรายังบอกไม่ได้นะว่าเป็นจากอะไรก็เชื่อกันว่าเกิดจากอันนี้คือเรื่องของการมีปัญหามีพยาธิสภาพของระบบทางเดินอาหารเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่หลอดอาหารจนถึงลำไส้ใหญ่เลยมีปัญหาคือเซลล์ที่บุผนังผนังลำไส้เนี่ยมันมันเรียงตัวห่างมาก ทำให้อาหารบางทีที่ไม่ย่อยเต็มที่เนี่ยผ่านเข้าไปได้เลยแล้วไปมีปฏิกิริยากับกับไอตัวที่เป็นเป็นภูมิคุ้มกันอยู่ในผนังของลำไส้เนี่ยเกิดปฏิกิริยาขึ้น เขาเรียก antigen antibody reaction และไปมีผลต่อสมองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้พวกไอสารโปรตีนของคาร์โบไฮเดรตบางอย่างเช่น ข้าวโอ๊ตข้าวสาลีเรียกกลูเตนเนี่ยนะครับตัวนี้สำคัญหรือแม้แต่แต่สารในนมคาเซอีนเนี่ยเราก็เชื่อว่าอาจจะมีผลทำให้มันเข้าไปมันมันมันผ่านเข้าไปผนังลำไส้เนี่ยเข้าไปได้ง่ายแล้วมันมีผลต่อไอ้ไอ้ไอ้ภูมิคุ้มกันตัวนี้ทำให้เกิดปฏิกิริยาขึ้นในสมองนะครับอันนี้อันนี้เป็นการเชื่ออย่างนี้อีกอันนึงคือเรื่องการฉีดวัคซีนนะฮะอาจจะเป็นผลทำให้เกิดให้เกิดออทิสติกได้ คือไอ้ตัวนี้เขาบอกมาเกิดมาฉีดเข้าไปแล้วมันจะมันไปกระตุ้นให้มีการหลั่งไอสาร ก็เรียกว่าเป็น gamma interferon นะฮะ เป็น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 ภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วตัวนี้มันจะมีผลทำให้เซลล์ที่บุผนังลำไส้เนี่ยเรียงตัวห่างก็ทำให้สารพวกนี้เข้าไปสารบางอย่างเข้าไปผ่านเข้าไปลำไส้ได้โดยง่ายและมีปฏิกิริยากับ กับกับภูมิคุ้มกันในลำไส้เล็ก อันนี้ก็เชื่อว่าอย่างนั้น
เด็กที่เป็นโรคออทิสติกเนี่ยนะคะคำว่าโรคโรคออทิสติกเนี่ยมันมีหลากหลายอาการ และแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย อาการแต่ละอย่างเนี่ยแตกต่างกันไปมากน้อยหนักเบาของแต่ละอวัยวะที่เสื่อมเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่มีอันหนึ่งที่สาเหตุที่มีอาการร่วมเข้ามาเนี่ยเราเจอเราเจอบ่อยๆ มักจะมีอาการทางด้าน ทางด้านลำไส้นะคะเป็นโรคเกี่ยวกับทางกระเพาะลำไส้แล้วก็ภูมิคุ้มกัน แล้วเราที่เราพูดถึงกระเพาะลำไส้เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้นี้ท่านผู้อำนวยการพูดมาก็คือ โรคที่เกี่ยวกับ leaky gut syndrome คือผนังลำไส้เนี่ยมันตะแกรงลำไส้เนี่ยมันห่าง ทำให้มีสารแปลกปลอมเนี่ยหรือจะสารที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยสามารถ เข้าไปในกระแสเลือดได้นะคะแล้วมันก็โยงมาถึงเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ทำให้เกิด โรคที่เกี่ยวกับ autoimmune ภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง เด็กพวกนี้ก็จะพบว่าบางคนก็มาจากเป็นไข้อยู่เรื่อย เดี๋ยวก็เข้าออกไปหาไปคลินิกเข้าออกออกโรงพยาบาลอยู่เรื่อยเลยนะคะว่าน้องจิ๊บเนี่ยนะคะเราเคยเสนอมาหลายครั้งแล้ว น้องจิ๊บเป็นโรคออทิสติก แล้วก็เป็นโรคร่วมกับเมตาบอลิซึมผิดปกติของกระดูกนะคะ เด็กคนนี้จะไม่สูงนะจะจะออกทางขวางมากกว่าทางสูงนะคะ เรียนได้ดีแล้วก็จบ จบแล้วก็
ปริญญาตรีกำลังต่อปริญญาโทค่ะ
ต่อปริญญาโทค่ะ แล้วก็ได้รับทุน ได้ได้ได้ข่าวรับทุนเรียนต่อปริญญาโทนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ ที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลย เพราะว่า คุณแม่ไหนจะเดินไม่ได้นะเข่าอ่อนนะคะ เดินไม่ได้แม่ต้องหารถวีลแชร์มาช่วย แล้วคุณแม่นี่ก็แสนจะดีนะไปเรียนหนังสือกับลูกด้วย หลังจากหายดีขึ้นมาแล้วสมองดีมากเลยความจำเป็นเลิศ เลขการบ้านเนี่ยสิบแปดข้อสิบสองข้อเนี่ย ลืมลืมจดมาจดมาแล้วลืมมากลับบ้านเนี่ยเด็กคนนี้จำได้หมดเลยตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบสองเพียงแต่สับข้อกันเท่านั้น คิดดูนะคะจากเด็กคนหนึ่งซึ่งพูดไม่รู้เรื่อง ครูก็บอกไม่ไม่ไม่ได้แล้วไม่รับแล้วนะ รับเรียนให้อยู่ที่เนี่ยสองปีแล้วปีที่สามรับไม่ไหวเป็นภาระมาก แล้วก็เรียนหนังสือไม่ได้ มัน turn up กลับขึ้นมากลายเป็นเด็กที่ความจำดีนะ ก็เรียนได้ดีสอบ Field American Service ได้ แต่ว่าไปไม่ได้เพราะรูปร่าง การ การช่วยตัวเองนี่ยังไม่ได้นะคะ ก็ทางสรีระร่างกายไม่ได้แต่สมองเนี่ยมาสุดๆเลย อีกบางคนก็มาด้วยอาการที่ก้าวร้าว นะคะมันจะพ่วงก้าวร้าวเข้าไปนะคะสมาธิไม่มีแน่นอนหลายคนจะมีไอ้ไอ้ common character ก็คือสมาธิ สั้นไม่ไม่มีสมาธิในการฟังในการนั่งในการเขียน แล้วกล้ามเนื้อเนี่ยกล้ามเนื้อมือเนี่ยนะฮะก็จะเขียนหนังสือไม่ได้จับปากกาไม่ได้พอกล้ามเนื้อดีขึ้นจับปากกาได้เขียนหนังสือได้สวย ออทิสติกเนี่ยมันมีหลายระดับกัน ระดับเป็นมากเป็นน้อยแต่ระดับที่เป็นมากๆคือ no language ไม่มีภาษาสำหรับเด็กเด็กหนูคนนี้นะลูกชายที่ว่าอายุเจ็ดขวบครึ่งเนี่ยนะคะ
เจ็ดขวบครึ่งค่ะแล้วก็ยังไม่พูดเลย
เจ็ดขวบแล้วยังไม่พูดเนี่ยไม่มีภาษาก็เรียกเป็น pure autistic pure autistic เนี่ย ไม่มีภาษา นะคะแต่ว่าไปไปเขาพูดได้ไหมมันเริ่มจากคำเดียวๆก่อน แล้วค่อยเป็นประโยคบ้าง นะคะก็ ประสบการณ์เราก็พอจะมีมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พอจะเห็นการพัฒนาการแต่ที่เรารู้ก็คือพวกที่มีปัญหาเกี่ยวกับภาษาเนี่ยค่อนข้างจะยากหน่อย แต่มันมีจุดอ่อนอันนึงไม่ว่าออทิสติกระดับไหนนะคะจะมีตัวที่เรียกว่าพวกที่เป็น abstract อ่ะเป็นเป็นนามธรรมเนี่ยมักจะไม่ได้อย่างน้องจิ๊บจะเก่งทุกอย่างยกเว้นโจทย์เลขยากๆที่เป็นนามธรรม จะไม่ได้นะคะแต่ถ้าเป็นความจำแล้วมาเรียกว่าอันดับหนึ่งเลย นะจำได้หมดเมมได้หมดเลยนะคะ ก็ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยพอเขาดีขึ้นมาเขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้แทนที่จะเป็นเด็กที่คือถ้าสมองมันไม่ดีสมองมันไม่ฟังก์ชันไม่ไม่ทำงานความจำไม่ดีเรียนรู้ไม่รู้เรื่องพูดจาก็ไม่รู้เรื่องเนี่ย เป็นภาระอันยิ่งใหญ่เลยของผู้ปกครองนะคะ แต่ถ้าสมองมันดีขึ้นทางสรีระเนี่ยบางคนที่อย่างน้องกิฟยังไม่เคยดีนะคะก็ยังใช้วีลแชร์ช่วยอะไรช่วยเนี่ย แล้วก็ ช่วยเหลือทางบ้านได้ และยิ่งตอนนี้เป็นสังคม cybernetic สังคมคอมพิวเตอร์เนี่ย เขาใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานได้เลยช่วยพ่อแม่ทำงานได้ บางคนก็สร้างสร้างไอ้เว็บไซต์ตัวเองขึ้นมานะคะอย่างน้องกิฟตอนนี้กำลังทำ research เกี่ยวกับตัวเองด้วยว่าตัวเองหายมายังไงดียังไง นะคะก็ทำ research นะคะเกี่ยวกับตัวเองขึ้นมาคิดดูนะคะว่า กลไกที่สำคัญของร่างกายของเราก็คือสมองเนี่ยนะคะ สรีระร่างกายของน้องกิฟยังไม่ค่อยดีแต่ว่าสมองเนี่ยโอ้ไปไปไปลึกล้ำเลย ฉะนั้นเรื่องเด็กออทิสติกเนี่ยนะคะจะเป็นหนักเป็นเบายังไงก็แล้วแต่นะมันพัฒนาขึ้นมาได้ มากน้อยก็แล้วแต่ว่าโรคนั้นเนี่ย มันซีเวียมันมันรุนแรงแค่ไหน ถ้ามันรุนแรงมากสมองเซลล์สมองตรงนั้นมันเสียไปมากหรือมันไม่ยอมพัฒนาขึ้นมาเลยก็เป็นเรื่องที่ มันคงไม่ไม่เป็นไปหมดทุกๆเซลล์ เราเชื่อว่ายังมีเซลล์หลงเหลืออยู่ให้พัฒนาขึ้นมาได้ นั้นทางที่ดีก็ เราก็อย่าให้มันเสียโอกาสมนุษย์ทั้งมนุษย์มนุษย์ทั้งคนน่ะชีวิตเขาเนี่ยมันกว่าเกิดมาแล้วกว่าจะไปจบชีวิตมันก็นานช่วงนั้นถ้าเราสามารถจะเยียวยาขึ้นมาได้ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะมองข้ามนะคะ
ช่วงสุขภาพดีเลือกได้ สนับสนุนโดย ไวทาลีน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากประเทศเยอรมนี
ค่ะมาถึงคำถามข้อต่อไปนะคะ ก็บอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกด้านขวานะคะมาสามปีแล้ว ตอนนี้สองปีเนี่ยพูดไม่ได้เลย ไม่เคยได้ยินเสียงคุณแม่อีกเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าต้องเจาะอาหารเจาะตรงหน้าท้องนะคะ ให้ให้อาหารโดยสายยาง แล้วก็คุณแม่เนี่ยติดเชื้อที่กระเพาะปัสสาวะเนี่ยบ่อยมากเรื้อรังเลย เดี๋ยวก็ติดติดติดรักษาตลอด ปัจจุบันเพราะว่าต้องใส่สายสวนปัสสาวะตลอดนะคะก็เลยติดเชื้อ แล้วก็คุณแม่เป็นทั้งเบาหวาน ความดัน หัวใจโต เพราะตอนนี้ของคุณแม่ของคนที่ถามเรามาเนี่ยอายุ แปดสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้คุณแม่นอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ตลอดเลย แล้วก็คุณแม่เนี่ยเป็นเส้นเลือดสมองแตกที่ที่เกิดอาการอัมพฤกษ์ครึ่งซีกอะค่ะ เกิดจากเส้นเลือดในสมองแตก เป็นเส้นเลือดฝอยนะคะ คนไข้ถามมา นี้ถามอาจารย์ประสิทธิ์แล้วก็อาจารย์พันธิพาให้ช่วยตอบนะคะ
ผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเป็นทั้ง ความดันโลหิตสูงนะฮะแล้วก็เป็นเบาหวานด้วยนะครับ หัวใจโตด้วยนะฮะแล้วก็เป็นอัมอัมพฤกษ์ครึ่งซีก อัมพาตครึ่งซีกนะฮะ กินอะไรไม่ได้ทานอะไรไม่ได้เลยนะครับ แน่นอนครับเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยแล้วก็ เป็นเบาหวานมันเป็นเบาหวานผมได้เคยเรียนมาแล้วว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยถ้ารักษาไม่ดีเนี่ย มันว่าไอ้ไอ้เบาหวานนี่มันมันทำให้เกิดไอ้เส้นเลือดฝอยเล็กๆเนี่ยนะฮะผนังหลอดเลือดเนี่ยมันมีมันมันพิกลพิการ นะครับมันมันมี ทำให้ไอ้ไอ้ไขมันมาเกาะได้ง่ายนะทำเกาะที่ผนังหลอดเลือดได้ง่ายนะครับมีการเสื่อมของผนังหลอดเลือดเนี่ยก็ทำให้เกิดหลอดเลือดตีบได้ง่ายนะครับ และคนที่เป็นความดันโลหิตสูงด้วยนะครับ สาเหตุของเลือดสอดเลือดสมองแตกเนี่ย มันก็มีสองอย่างที่พบก็คือหนึ่งความดันโลหิตสูง กับ กับ หลอดเลือดมีไขมันมาเกาะที่ atherosclerosis เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุใหญ่ๆทำให้ให้ หลอดเลือดฝอยเนี่ยแตกนะครับ แต่ที่เมื่อมันแตกแล้วเนี่ยมันก็แน่นอนนะก็มีเลือดออกในสมองก็ไปกดใน area ในสมองนะส่วนที่เกี่ยวกับ การพูดที่ Broca area เนี่ยมันก็ไปกดตรงนั้น ไปกดหลายๆส่วนที่มันเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยนะสมองเราเจ้าทราบแล้วมันเป็นที่ในการที่ ช่วยเป็นสั่งคำสั่งลงมาให้มีการเคลื่อนไหวหลังอะไรเมื่อมันทำงานไม่ได้โดนกดแล้วมันก็ทำงานไม่ได้นะครับ คนนี้เนี่ยนอกจากคนนี้ต้องถ่ายสายสวนตลอดเวลาก็แน่นอนครับการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะนี่ต้องมีแน่เพราะว่าเดรนเนตหรือว่าการ การขับถ่ายปัสสาวะนี่มันเป็นไม่ได้ยากนะการถ่ายสายสวนตลอดเวลาเนี่ยเราพยายามหลีกเลี่ยงนะให้การใส่สายสวนเนี่ยเพราะถ้าเราใส่อยู่ตลอดเวลาเนี่ยโอกาสจะเกิดการติดเชื้อนี่มีได้ง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วคนนี้ก็คือเกิดจากการที่มี ความดันโลหิตสูงแล้วก็มี มีหลอดเลือดสมองตีบนะฮะอาจจะมีไขมันสูงด้วยนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะก็ทำให้มีหลอดเลือดฝอยเนี่ยแตกแล้วก็ไปกด เนื้อสมองทำให้ครั้งนี้เป็นอัมพาต ครึ่งซีกนะครับแล้วก็มีผลตามมาเยอะแยะนะฮะ ก็นี้ก็เป็นเป็นอันหนึ่งนะฮะ
สำหรับผู้ป่วยรายนี้เนี่ยนะคะ เราจำได้ว่าเราเคยเสนอเมื่อเร็วๆนี้เรื่องเกี่ยวกับผู้ที่เป็นโรคป่วยเป็นโรคเบาหวานเนี่ยมันจะมีโรคโรคที่ตามมาอีกหลายโรคซึ่งท่านผอผู้อำนวยการก็เราก็ได้เรียนย้ำแล้วนะคะว่า เบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่ทำให้ก่อให้เกิดโรคอื่นๆตามมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคไตเนี่ยอันนี้ควรจะมีไตด้วยแน่ๆเลยนะคะ ก็ นั่นก็คือน้ำตาลที่ค้างอยู่ในเลือดแม้กระทั่งในเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือด ฝอยเนี่ยนะคะมันอันตรายอย่างยิ่งยวดเลย มันก็นำมาซึ่งปัญหาของ เส้นเลือดด้วยทำให้เส้นเลือดตรงนั้นมันตีบตันไปได้ด้วยน้ำเชื่อมนะน้ำตาลที่ค้างอยู่นะคะเพราะฉะนั้นน้ำตาลที่ค้างอยู่เนี่ยก็ทำให้เลือดเนี่ย มีส่วนผสมน้ำตาลเนี่ยเลือดที่ไปเลี้ยงมันก็ไม่จะเป็นเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆก็ไม่จะเป็นเลือดที่มีอุดมสมบูรณ์นะด้วยด้วยเกลือแร่มันนั้นน้ำตาลก็เชื่อมเข้าไปตรงนั้นแล้วก็ไปทำให้มีการอุดตันได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเส้นเลือดมันก็จะเสียไป เสียไปเรื่อยๆมันจะแข็งตัวด้วยนะคะไปแข็งตัวในสมองเนี่ยมันก็อุดตันในสมองเนี่ยนะคะก็ทำให้เกิดภาวะของ อวัยวะของสมองส่วนนั้นเสื่อมเสื่อมโทรมไป หรือแม้กระทั่งไป ไปอุดตันไปเลยเนี่ยหรือแตกเนี่ยนะคะมันก็แน่นอนที่สุดอวัยวะที่จะรอรออาหารจากเส้นเลือดนี้มาเลี้ยงมันก็จะขาดอาหารไปมันก็เกิดถ้าไปแตกตรงส่วนที่เกิด เกิดเกิดการสั่งการเกี่ยวกับโลโคมอเตอร์เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวไม่ได้ถ้าไปอุดตันตรงที่เกี่ยวกับการพูดการจาเนี่ยนะมันก็พูดจาไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้พูดจาไม่ได้มันก็บ่งบอกแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของภาวะของปัญหาทางสมองนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ภาวะของร่างกายโดยรวมเนี่ย มันก็ต้องนอนติดเสื่ออย่างนี้นะคะทีนี้เรียกว่าโรคอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อันหนึ่งที่ของคนที่เรียกว่า ดูแลหรือควบคุมน้ำตาลไม่ดี
ช่วงสุขภาพดีมีสุข สนับสนุนโดย ไวทาลีน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบองค์รวมทั้งร่างกายจากประเทศเยอรมนี
ทีนี้เรียกว่าโรคอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อันหนึ่งที่ของคนที่เรียกว่า ดูแลหรือควบคุมน้ำตาลไม่ดีอันนี้เหตุใหญ่ๆอันแรกเลยนะคะ แล้วถ้าเราควบคุมน้ำตาลดีๆแล้วเนี่ยเออ เอาเอาภาวะอย่างอื่นจะไม่แทรกจะไม่ไม่ติดตามมาหรอกมันจะมันจะดีนะครับคนที่เป็นเบาหวานนี่ไม่ใช่ว่าจะสิ้นหวังแล้วนะคะดูแลให้ดีๆนะมันแข็งแรงกว่านี้ได้มันไม่มาถึงจุดนี้เลยนะคะนี่แสดงว่าเราเขายังดูแลไม่ดีควบคุมน้ำตาลไม่ดีเนี่ยอย่างที่เรียนมาแล้วไม่ออกกำลังกายไม่ดูแลเรื่องน้ำตาลนะคะแล้วก็ไม่พักผ่อนเพียงพอ หรือ ทานทานยาไม่สม่ำเสมอ ค่ะก็ โรคนี้เป็นกันเยอะ เป็นกันมาก สุดท้ายนี่ก็คือ เราพยายามเรียนย้ำว่า เราควรจะดูแลอวัยวะของร่างกายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาณบัดนี้ก็มีให้แล้วนะคะว่าเราเนื้อเยื่อของอวัยวะเนี่ย มันประกอบเนื้อเยื่อเซลล์เนี่ยมันประกอบเป็นเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อประกอบเป็นอวัยวะอวัยวะที่มันจะแข็งแรงได้เนี่ยเราต้องดูแลมันตั้งแต่แรกเลย นะคะดูแลซ่อมให้มันแข็งแรงอยู่เสมอบำรุงให้มันแข็งแรงอยู่เสมอเราดูแลตอนที่มันเริ่มเป็นเบาหวานใหม่ๆเราคุมน้ำตาลให้ดีแล้วก็ซ่อมบำรุงตัว ตับอ่อนให้มันแข็งแรงให้ดีเนี่ยมันก็สามารถสร้างอินซูลินขึ้นมาได้นะคะมันก็ทำให้น้ำตาลเนี่ยไม่ค้างอยู่ในเลือดเยอะนะคะแล้วก็ ถ้าหากว่า น้ำตาลไม่ค้างในเลือดเยอะเส้นเลือดมันก็ไม่เสียนะคะ เส้นเลือดไม่เสียเส้นเลือดไม่แข็งตัวเส้นเลือดไม่ตีบนะคะ ก็ มันจะทำให้ มันไม่มาถึงจุดนี้ที่ว่าจะเป็นถึงขนาดที่เรียกว่า นอนติดเสื่อเนี่ยนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าปรึกษาปัญหาสุขภาพได้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอข้างล่างนี้เลยค่ะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะจุ๊บจิ้มคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเรื่องราวของแนวทางการรักษาในระดับเซลล์แบบนี้ ก็สามารถเข้าร่วมงานสัมมนาสุขภาพที่จัดขึ้นได้นะคะ โดยจัดขึ้นทั่วประเทศตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีกำหนดการสัญจรสุขภาพดีไปตามจังหวัดต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มต้นเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน จังหวัดราชบุรี เสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม กรุงเทพมหานคร เสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม จังหวัดเชียงใหม่ เสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม จังหวัดอุดรธานี เสาร์ที่ สี่ มิถุนายน กรุงเทพมหานคร เสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน จังหวัดอุบลราชธานี เสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน จังหวัดพิษณุโลก สิบเก้า มิถุนายน จังหวัดนครสวรรค์ และเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน จังหวัดร้อยเอ็ด โดยภายในงานจะมีการให้ความรู้เวิร์กช็อป การมีชีวิตที่ยืนยาว ด้วยการดูแลสุขภาพในระดับเซลล์ แนะนำการดูแลสุขภาพเป็นรายบุคคลสำหรับผู้ร่วมสัมมนา โรคมะเร็ง โรคไต โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ ภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง เอส แอล อี อัมพฤกษ์ อัมพาต โรคกระดูกเสื่อม รูมาตอยด์ พาร์กินสัน กล้ามเนื้ออ่อนแรง เอ แอล เอส โดยทุกงานสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ถึง สี่ และ ศูนย์ แปด หก ห้า ศูนย์ เก้า หก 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 ค่ะ ข่าวดีอีกหนึ่งข่าวค่ะ เปิดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลเซลล์ สาม หลักสูตร หลักสูตรเบื้องต้น หลักสูตรชั้นกลาง หลักสูตรชั้นสูง สำหรับประชาชนทั่วไปที่สนใจ แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ อบรมเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ สนใจสำรองที่นั่งโทร ศูนย์ สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ถึง สี่ และ ศูนย์ แปด หก ห้า ศูนย์ เก้า หก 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 ค่ะ และมาติดตามเรื่องราวสาระความรู้การดูแลรักษาร่างกายในระดับเซลล์ได้ในรายการก้าวทันโรค ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ทางททบห้าแห่งนี้ค่ะ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel และ Facebook